คุณหมอไม่ไปฟังนิทานวันนั้นน่ะย่าทวดเล่านิทาน <laughs> มี อี พี หนึ่ง อี พี สองนั่นแหละ คุณหมอไม่เข้าไปอ่ะสนุกจะตาย เออไปเนาะวันนั้นไปเนาะ <laughs> วันนั้นไป <laughs> ไม่ได้แอบย่าไม่ได้แอบวันนั้นไป จะมีอีสามไหมเจ้าลูกชายบอกว่าเอาไปทำเอาไปทำหนังอ่ะได้เรื่องหนึ่งว่ะย่า <laughs> ประวัติย่านะ เรียกไม่ปลุกหมุกไม่ตื่น <laughs> หมดพันแล้วพ่อหมู <laughs> หมดแล้วเหรอหมดแล้วลาบคาบใช่ไหม <laughs> ไม่ได้แอบใช่วันนั้นไปเราไปอยู่ด้วยกันอยู่เนาะ <laughs> กำลังจะเข้าได้เข้าเข็ม <laughs> ย่าเล่า เล่าที่ว่าดื่มเหล้าคุณหมอตอนที่ดื่มเหล้าลาบข้าวไม่ได้มายุงอยากลองของ ไม่ได้ลองของวันนั้นลุ้นย่า <laughs> พิมพ์ไม่ได้เลยวันนั้นนะพิมพ์ลงพิมพ์ไม่ได้อดหัวเราะไม่ได้วาดภาพไปด้วยไง นึกภาพไปด้วยไง <laughs> นี่นี่มันพวกเราพรุ่งนี้เราค่อยมาต่อ อี พี ของญาติได้ที่สนุกมากอะนะ <laughs> ขอบคุณค่ะทุกท่านทุกคน เหลืออีกสองนาทีจะลงแล้วเด้อ คุณอ้อยขอบคุณค่ะคุณหมอขอบคุณค่ะดวงตาก็ไม่ยอมไปไหน ขอบคุณค่ะย่าทวดลูกชายขอบคุณค่ะน้องต้นปอนมีไหนน้องต้นปอนนอนแล้วใช่ไหม น้องมอนนอนแล้วตุ้แม่นก่อนเจ้า อีลำพึงขอบคุณค่ะขอบคุณทุกกำลังใจเลย ขอบคุณตั้งแต่คนแรกจนถึงคนสุดท้ายเนอะเมมแรกจนถึงเมมสุดท้ายเนอะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งขอบใจเป็นอย่างมากฝรั่งคนนี้ก็ชื่ออะไรก็ไม่รู้เนาะ <laughs> สรุปแล้วร่างตัวเองไม่ได้เข้าร่างบ้านตัวเองเลยอะ <laughs> ไปอยู่กับพี่จงเฉยเลยอะประมาณนี้ ก็ขอบคุณนะคะ <laughs> ขอบคุณเป็นอย่างยิ่งค่ะ <laughs> ย่าย่าคิดคิดการบ้านไปเด้อแล้วย่าจะขึ้น อี พี พรุ่งนี้นะต่อเด้อ อี พี ที่สามเด้อ ขอบคุณฝรั่งขอบคุณฝรั่งคนนั้นมากๆเด้อชื่ออย่างก็บ่ฮู้ เฮาก็บ่ฮู้จักเปิ้นเปิ้นก็บ่ฮู้จักเฮาเนาะ ขอบคุณนะคะทุกท่านทุกคน มาสร้างสีสันให้ในห้องนะวันนี้ชื่นมื่นมากเลย คือได้ปลดปล่อยอารมณ์แบบ ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะน้องลิงก็อยู่กับแม่อยู่เหรอขอบใจมากจ้าแม่จะลงเลยเด้อขอบใจมากจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อยาทวดขอบคุณมากๆที่มาต่อสมาชิกให้ปลาไหลคุณหมออะไร คนอื่นเรียกไปปั้ว การบ้าน <laughs> การบ้านแต่พี่สายทองเรียกให้ปวด <laughs> ลืมตา ลูกชายเอ้ยลูกชาย เนี่ยพรุ่งนี้พรุ่งนี้ขึ้นสองทุ่มรีบมาเด้อประเด็นนี้มันมีอีกเยอะ พรุ่งนี้ห้ามลาห้ามขาดห้ามลาห้ามสายคุณหมอ อีละมึง นะพรุ่งนี้ห้ามลาห้ามขาดห้ามสาย พรุ่งนี้บ้านย่าไปต่อบ้านย่า อี พี รอบดึกมันมันมามาอยู่กันตรงนี้เลยย่า ขอบคุณค่ะขอบคุณขอบคุณมันจะถึงห้านาทีแล้วนะ ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆเด้อ มันอดหัวเราะไม่ได้นะเรื่องของเรื่อง <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจเนอะ ดูแลสุขภาพด้วยเด้อทุกท่านทุกคนขอ ขออนุญาตลงไลฟ์นะวันนี้ไม่ไหวแล้วค่ะขอบคุณขอบคุณ <laughs> บ๊ายบาย ขอให้ดูแลสุขภาพด้วยนะน้องลิงด้วยเนอะดูแลกันสุขภาพด้วยสุขสวัสดีค่ะทุกท่านทุกคนคุณหมอขอให้ทำงานอย่างมีความสุขสนุกไปกับงานนะคะอย่าซีเรียสเด้อขอบคุณทุก อี พี ขอบคุณที่มาสร้างสีสันให้บ้านหลังนี้มีเสียงคลื่นเคลงหัวเราะไปตลอดทุกระยะเวลาที่ขึ้นไลฟ์เนาะขอบคุณค่ะได้สามชั่วโมงกว่าเด้อทุกท่านทุกคนสามชั่วโมงกับห้านาทีแล้วสุขสวัสดีค่ะโชคดีค่ะและเรามาเจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะบ๊ายบายค่ะเจอกันใหม่พรุ่งนี้